សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនលើកទឹកចិត្តឲ្យម្ចាស់ស្ថានីយ៍ប្រេងឥន្ធនៈ ភី ធី ធី នៅកម្ពុជាបង្វែរទៅទិញប្រេងនៅឯប្រទេសផ្សេងក្រៅពីប្រទេសថៃដោយមិន
อีหยังวะ อยู่ดีๆหัวหน้าพรรคกยาจกอย่างนายฮุนเซนก็ออกมาประกาศนะครับว่าจะอนุญาตให้ปตทเนี่ยขายน้ำมันในกัมพูชาได้ แต่น้ำมันที่ขายจะต้องไม่ใช่น้ำมันของปตทจะต้องเป็นน้ำมันของบริษัทอื่น ฮะ เดี๋ยวนะ ปั๊มน้ำมันปตทแต่ห้ามขายน้ำมันปตทหัวจะปวด ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนดีคนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันนะครับนาก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับ มันมีข่าวด่วนเพิ่งรายงานออกมาตะกี้เลยนะ ว่านักเตะคนสำคัญอย่างเดียโก้โจต้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลทุกๆคนด้วย อันนี้เป็นข่าวที่ถูกรายงานออกมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ เรียกได้ว่าข่าวด่วนจีเลยก็ว่าได้ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนอกสนใจกันเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำมันนะครับ อย่างที่รู้กันเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีดีลยักษ์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเกิดขึ้นที่กัมพูชา นั่นคือการตกลงกันได้ระหว่างประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศกัมพูเชีย ที่จะทำการตกลงซื้อขายน้ำมันกันนะ ซึ่งมันเป็นดีลที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับนะก็สงสัยอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรอ เพราะทางสิงคโปร์เนี่ยยินดีที่จะขายน้ำมันให้กับกัมพูชา แต่กัมพูชาไม่ได้ใช้เงินซื้อนะครับ พวกเขาจะใช้ไฟในการส่งคืนเป็นของแลกเปลี่ยนให้กับทางสิงคโปร์ ก็คือสิงคโปร์ให้น้ำมันกัมพูชา กัมพูชาก็คืนมาเป็นไฟกลับไปนะก็งงๆเหมือนกันนะว่ากัมพูชามันมีโรงไฟฟ้าที่ใหญ่พอจะสามารถผลิตไฟส่งไปขายที่สิงคโปร์เลยเหรอครับนะก็ไปตรวจสอบดูแล้วนะโรงไฟฟ้าที่กัมพูชาเนี่ยมันจะมีอยู่ที่จังหวัดพระศรีหนุ เป็นโรงงานไฟฟ้าที่ได้ทุนจากประเทศจีนนะครับ หลักๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือจ่ายไฟกับประเทศกัมพูชาทั้งประเทศยังไม่พอ นะก็งงๆเหมือนกันว่าสิงคโปร์ทำไมถึงมั่นใจว่ากัมพูชาจะจ่ายไฟในจำนวนสูงขนาดที่จะทดแทนเงินค่าน้ำมันได้ แต่ก็ช่างเขาเถอะมันเป็นเรื่องของพวกเขานะครับ ซึ่งการที่กัมพูชาต้องการที่จะได้น้ำมันจากสิงคโปร์เข้ามาภายในประเทศเนี่ยเป็นการด่วนก็คือจะเอามาทดแทนน้ำมันจากประเทศไทยเรานั่นแหละ เพราะตอนนี้พวกเขาเองก็พยายามที่จะตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทยให้ได้นะครับ ก็คือการไม่ใช้น้ำมันไทย มันก็เป็นหนึ่งในนโยบายของสองพ่อลูกหัวหน้าพรรคกยาจกอย่างนายฮุนเซนและก็นายฮุนมาเน็ต อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้พวกเขาจะได้น้ำมันมาแล้วแต่อย่าลืมว่าน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องเอามาเติมลงที่ปั๊มในการแจกจ่ายให้กับประชาชน ให้เข้ามาเติมกันอยู่ดี ซึ่งในตอนนี้ปั๊มน้ำมันที่มีสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกัมพูชาก็คือปั๊มน้ำมันปตทของประเทศไทยนั่นเองทว่าล่าสุดเนี่ยนายฮุนเซนก็เลยหัวใสนะครับ มีนโยบายออกมาว่าจริงๆปั๊มปตทเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องถอนตัวออกจากกัมพูชาก็ได้ เราอนุโลมให้ปั๊มปตทเนี่ยทำกิจการได้ในกัมพูชา แต่ปตทจะต้องเลิกเอาน้ำมันของประเทศไทย ซึ่งก็คือน้ำมันของตัวเองเนี่ยเอาเข้ามาขายนะครับ แต่จะต้องเอาน้ำมันจากประเทศอื่น ประเทศไหนก็ได้ที่มาขายแทนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากบริษัทในเวียดนาม บริษัทในมาเลเซีย หรือบริษัทจากสิงคโปร์ แน่นอนการพูดแบบนี้มันก็คือการเอื้อให้ปตทเนี่ยรับน้ำมันจากสิงคโปร์นั่นแหละที่เอามาขาย เพราะว่าสามารถตกลงดีลกับประเทศสิงคโปร์ได้แล้ว สุดท้ายนะครับถ้าคิดถึงตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ดีๆปั๊มปตทเปิดปั๊มอยู่ดีๆจะเอาน้ำมันจากสิงคโปร์มาลงแล้วก็เติมแทนมันเป็นไปไม่ได้ impossible มากๆปั๊มปตทลงทุนนะโว้ยมึงจะให้เขาเนี่ยเอาน้ำมันจากบริษัทอื่นมาลงแทนเนี่ยนะเออนี่แสดงว่าเกิดมาไม่เคยเปิดกิจการนะครับเคยแต่สูบเลือดสูบเนื้อจากประชาชนมาโดยตลอดก็เลยติดนิสัยการเอาเปรียบแบบนี้จนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังฮุนเซนได้ออกมาประกาศว่าปตทสามารถเปิดได้ตามปกติเนี่ยแต่ต้องเป็นน้ำมันจากบริษัทอื่นคนเขมรเขาก็ไม่พอใจอยู่ดีนะครับพวกเขามีการทำแคมเปญออกมาว่าเราควรจะเปลี่ยนชื่อบริษัทจากปตทเป็นชื่ออื่นไปเลย ควรจะใช้ชื่อที่มันบ่งบอกถึงชื่อของประเทศกัมพูชาเดี๋ยวนะนี่มึงจะให้บริษัทปตทเนี่ยเปลี่ยนชื่อกันเลยเหรอครับโอ้โหนี่แสดงว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทปตทแล้วผู้บริหารปตทเนี่ยสงสัยเป็นแค่ลูกจ้างซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปตทไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับถ้ามีนโยบายออกมาแบบนี้รับรองว่าไม่นานปตทก็คงจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ยกสัมภาระยกทุกอย่างเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยอยู่แล้วเพราะอย่างที่น้าเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ผู้ถือหุ้นของปตทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับช่องสามมาแล้วนะครับว่าปตทลงทุนในกัมพูชาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าปั๊มนะครับถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆถ้าเทียบกับประเทศไทยและถ้ายิ่งเทียบกับทั้งอาเซียนเนี่ยเรียกได้ว่ากระจิตริดมากๆไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยซะด้วยซ้ำปตทเขาก็เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าวันดีคืนดีจะต้องถอนการลงทุนจากที่กัมพูชาทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นฮุนเซนเนี่ยสั่งให้ปตทห้ามขายน้ำมันปตทแต่ให้ขายน้ำมันจากบริษัทอื่นแทนพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าอะไรกันเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเราไม่ได้แบนน้ำมันแต่เราแบนปตทเพราะเป็นบริษัทของประเทศไทยไม่ควรที่จะให้มีปตทอยู่ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจ้าของปั๊มน้ำมันปตททุกท่านพวกคุณต้องปรับตัวถ้ายังต้องการเปิดกิจการในกัมพูชาพวกคุณจะต้องนำเข้าน้ำมันจากเวียดนามจากมาเลแทนการนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีของพวกคุณที่สมเด็จฮุนเซนยังให้เวลาพวกคุณแก้ไขตัวเองอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงๆจริงๆปั๊มน้ำมันปตทในกัมพูชามันก็เยอะอยู่แล้วทางแก้มันก็ง่ายก็แค่เปลี่ยนชื่อจากปตทเป็นชื่ออื่นที่มันแสดงให้เห็นว่าเป็นปั๊มน้ำมันของกัมพูชาก็แค่นั้น อาจจะเป็นชื่อ พี ที เอ็ม ที่แปลว่าวัดตะเมินทมหรือว่า พี ที วี ที่แปลว่าวัดกระบี่อะไรแบบนี้ก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแค่เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นแค่นี้คนในประเทศก็รู้สึกดีแล้วเราไม่ต้องการเห็นชื่อปั๊มน้ำมันนี้ยังคงเปิดบริการในกัมพูชาอยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมขอเสนอเปลี่ยนชื่อจาก พี ที ที เป็น ซี บี ดี เพราะแปลว่า Cambodia คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อจาก พี ที ที เป็น พี พี เค แล้วจดทะเบียนเป็นบริษัทน้ำมันสัญชาติกัมพูชาอย่างเป็นทางการ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นมีหลายคนยังคงไม่พอใจที่สมเด็จฮุนเซนพูดแบบนี้จริงๆทุกคนควรที่จะคิดว่าสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดมันถือเป็นการหาทางออกให้กับคนกัมพูชาทุกคนเพราะตอนนี้ปั๊มน้ำมันในกัมพูชานั้นเยอะมากๆถ้าหากอยู่ดีๆจะให้เลิกเติมน้ำมันในปั๊มนี้กันเลยมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆการนำน้ำมันของบริษัทอื่นเข้ามาขายแทนจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าควรจะเปลี่ยนชื่อปั๊มกันไปเลยแล้วสร้างแบรนด์ใหม่ทั้งหมดที่เป็นของกัมพูชาแท้ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอยากทำธุรกิจในกัมพูชาก็ต้องให้ความเคารพกับคนกัมพูชา ถ้าคุณไม่เปลี่ยนชื่อปั๊มที่บ่งบอกถึงประเทศกัมพูชาก็ออกไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ควรให้มีคำว่าปตทอยู่ในประเทศเราแค่เอาน้ำมันจากบริษัทอื่นมาขายมันยังไม่เพียงพอเพราะยังไงเดี๋ยวคนไทยก็จะยังคงดูถูกเราได้อยู่เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่นชมในความฉลาดหลักแหลมของสมเด็จฮุนเซนคิดหาวิธีทางออกง่ายๆแก้ปัญหาให้กับประชาชน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆควรจะไล่ปตทออกจากกัมพูชาไปเลยตอนนี้ก็มีปั๊มอื่นๆให้บริการมากเพียงพออยู่แล้วป้องกันอนาคตเดี๋ยวพวกเขาก็จะมีมาตรการออกมาขู่พวกเราอีกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลิกใช้ของพวกเขาอย่างเด็ดขาดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเปลี่ยนจากชื่อปั๊มน้ำมันปตทเป็นปั๊มวัดปราสาทตามบนทมหรือว่าปั๊มวัดอังกอร์ก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้สมเด็จฮุนเซนนั้นคิดทบทวนอีกทีถ้ายังคงมีปั๊มน้ำมันยี่ห้อนี้อยู่พวกคนไทยก็จะยังคงหยอกล้อและดูถูกเราได้เหมือนเดิมทางที่ดีไล่ออกจากประเทศไปซะหรือบังคับให้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นถึงแม้จะไปซื้อน้ำมันจากบริษัทอื่นเข้ามาแทนแต่ยังไงซะป้ายปั๊มก็ยังคงเป็นปตทและทุกคนก็รู้ดีว่าปั๊มน้ำมันยี่ห้อนี้เจ้าของกิจการเป็นคนไทยถ้าเราต้องการจะเลิกใช้สินค้าไทยไม่ควรจะมีปั๊มยี่ห้อนี้อยู่ในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้ข่าวว่าประเทศไทยเป็นผู้ขายน้ำมันเบอร์ต้นๆของอาเซียนมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะล่าสุดได้ข่าวว่าเขาขายน้ำมันให้กับมาเลเซียและก็เวียดนามด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันเถอะพวกเขาจะได้เลิกดูถูกเราสักที อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็ปวดหัวยังไงก็ไม่ทราบนะครับหลักๆคือพวกเขาเนี่ยยังคงต้องการให้เปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันนะครับไม่ต้องการให้มีคำว่าปตทอยู่ในประเทศกัมพูชาโอ้ my god ก็เอาที่สบายใจกันแล้วกันนะครับจะออกนโยบายอะไรก็ตามนะทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตทั้งประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยไม่ว่าจะออกมาทำแคมเปญออกมาเรียกร้องยังไงนะก็มั่นใจว่ายังไงซะปตทก็คือปตทเหมือนเดิมนะครับเอาตรงๆนะไม่ต้องปั๊มน้ำมันปตทหรอกพวกมึงเลิกกินกาแฟ อเมซอนกันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ